สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะครับ คลิปนี้ครูอุ้มมุมสบายก็พานักเรียนมาฝึกทำแบบฝึกหัด สี่จุดเจ็ด นะครับ ในเรื่องของการนำความรู้เกี่ยวกับบัญญัติไตรยางค์ไปใช้ในชีวิต ประจำวันนะครับ ไปใช้นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันนักเรียนก็อย่าลืมกดติดตามช่องของครูอุ้มไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปนะครับ และที่สำคัญเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับครูอุ้มด้วยนะครับ คำถามว่ายังไงนะครับ มะลิต้องการซื้อต่างหู ยี่สิบ คู่นะครับ มะลิ ควรเลือกซื้อแบบไหน จึงจะจ่ายเงินน้อยที่สุด มะลิเขาต้องการซื้อต่างหู ยี่สิบ คู่นะครับ มะลิควรเลือกซื้อแบบไหนจึงจะจ่ายเงินน้อยที่สุด ต่างหูเรามาดูข้อมูลกันครับ ต่างหูคู่ละเท่าไหร่ครับ สามสิบ บาท ราคาพิเศษ สี่ คู่ หนึ่งร้อย บาท แต่ถ้า สิบ คู่ อ่า สองร้อย บาทนะครับ เรามา ดูนะครับว่าเราจะมีวิธีคิดยังไง แบบครูอุ้มจะแบ่งแบ่งออกเป็นเท่าไหร่ครับ สาม แบบนะครับ อ่ะ เอาแบบที่หนึ่งก่อนนะครับ แบบที่หนึ่ง นะครับ แบบที่หนึ่ง ต่างหูหนึ่งคู่ ต่างหู หนึ่งคู่ เท่าไหร่ครับ ราคา ราคาก็คือ สามสิบ บาทใช่ไหมครับ ราคา สามสิบ บาท ต่างหู ยี่สิบ คู่ ราคา ก็คือเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ คูณด้วย สามสิบ นะครับ ถ้าเราซื้อแบบที่หนึ่งนะครับ ถ้าต่างหู ยี่สิบ คู่ก็คูณ สามสิบ เข้าไปนะครับ นักเรียนก็ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ครับ หกร้อย บาท นะครับ ทีนี้เรามาดูแบบที่สองนะครับ แบบที่สอง ชึบ นี่คือแบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่สอง แบบที่สาม นะครับ ต่างหูสี่คู่ ต่างหูสี่คู่ใช่ไหมครับ ต่างหู สี่คู่ ราคาเท่าไหร่ครับ แบบที่สองก็คือ ราคา หนึ่งร้อย บาท นะครับ ต่างหูหนึ่งคู่ หนึ่งคู่ ราคาเท่าไหร่ครับ ก็คือเอาหนึ่งร้อยหารด้วยสี่ใช่ไหมครับ นักเรียนก็จะจ่ายเงินเท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้าบาทนะครับ ต่อไปต่างหูที่โจทย์ที่ต้องการซื้อคือเท่าไหร่นะ ยี่สิบ คู่ใช่ไหมอ่าโอเค ยี่สิบ คู่นะครับ ราคา เราก็เอาอะไรครับ ยี่สิบ คูณ ยี่สิบห้า ใช่ไหมครับ อ่า เพราะเราได้คำตอบคือ หนึ่ง คู่ ยี่สิบห้า บาท ถ้าเราซื้อแบบที่สองนะครับ เราจะได้จ่ายตังค์ห้าร้อยบาท อ่า นะครับ ทีนี้เรามาดูแบบที่สาม อ่า แบบที่สามนะครับ อ่า ต่างหูสิบคู่ สองร้อย ใช่ไหมครับ อ่า ต่างหูสิบคู่ ราคา สองร้อย บาท อ่า นะครับ ต่อมาต่างหูหนึ่งคู่ ราคา เราก็เอาสองร้อยหารด้วยสิบใช่ไหมครับ อ่า นักเรียนก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ บาท อ่า ต่อไป ต่างหูที่โจทย์ที่โจทย์ต้องการรู้คือเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ คู่ใช่ไหมครับ อ่า ยี่สิบ คู่นะครับ ราคาเราก็เอา ยี่สิบ คูณกับ ยี่สิบ ใช่ไหมครับ อ่า ก็จะได้เท่ากับ สี่ร้อย บาทนะครับ อ่า ทีนี้นักเรียนมาดูครับ อ่า เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีปากกานิดนึง อ่า เอาสีฟ้าแล้วกัน อ่า แบบที่หนึ่ง ถ้าเราต้องการซื้อ ยี่สิบ คู่ เราต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ครับ หกร้อย บาท อ่า แต่ถ้าเป็นแบบที่สอง ยี่สิบ คู่เหมือนกันนะครับ เราต้องจ่ายเงิน ห้าร้อย บาทนะครับ ทีนี้แบบที่สาม ยี่สิบ คู่เหมือนกันนะครับ เราต้องจ่าย สี่ร้อย บาท อ่า นักเรียนจะเลือกซื้อแบบไหนถึงจึงจะได้จ่ายเงินน้อยที่สุดครับ ต้องการ ยี่สิบ คู่เหมือนกัน อ่า ดังนั้นนะครับ ดังนั้นมะลิควรเลือกซื้อ <coughs> ต่างหูมะลิอ่ะควรทึบควรเลือกซื้อต่างหูอ่าแบบอะไรแบบอะไรครับ แบบที่สามใช่ไหมครับ อ่า ก็คือแบบสิบคู่ อ่า สองร้อยบาท อ่านะครับ จึงจะได้จ่ายเงินน้อยที่สุดอ่านะครับ จึง จะได้ จ่ายเงิน น้อยอ่า นะครับ จึงจะได้เงินน้อยไม่พอ ที่สุดตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับข้อที่หนึ่งนะครับทีนี้เรามาดูข้อที่สองอ่าแพรวามีเงิน หนึ่งพัน บาทใช่ไหมครับ แพรวามีเงิน หนึ่งพัน บาทควรเลือกซื้อแบบใดจึงจะ ได้พวงกุญแจนะครับอ่ามากที่สุดอ่ามีด้วยกันสามแบบแบบที่หนึ่งแบบที่สองแล้วก็แบบที่ สามเงิน หนึ่งพัน นะครับ อ่า เรามาดูกันแบบที่หนึ่งก่อนนะครับ แบบที่หนึ่ง เงินสี่สิบบาทใช่ไหมครับเงิน สี่สิบบาทอ่า ซื้อพวงกุญแจได้ ซื้อ พวง กุญแจ ได้เท่าไหร่ครับ อ่าได้หนึ่งอัน อ่าเพราะพวงละสี่สิบครับในแบบที่หนึ่งนะครับ ต่อไป เงินหนึ่งบาท อ่า ซื้อพวง กุญแจได้อ่านักเรียนก็หนึ่งหารเท่าไหร่ครับสี่สิบอ่าก็จะเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนด้วยสี่สิบอัน นะครับ ต่อไปเงินที่มีก็คือเงิน หนึ่งพัน บาทใช่ไหมครับอ่าเงิน หนึ่งพัน บาท ซื้อพวงกุญแจได้ ซื้อพวง กุญแจได้นะครับเราก็เอา หนึ่งพัน นะครับ คูณกับเศษหนึ่งส่วนสี่สิบนะครับอ่า นักเรียนก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับอ่า ตัดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับตัดศูนย์ทิ้งชืด นะครับ อ่าสี่ตัดกับสิบได้ไหมได้นะครับ อ่าก็เอา เดี๋ยว กุ้มเขียนใหม่ดีกว่าขอลบแป๊บหนึ่งนะครับ มันพื้นที่คับแคบ เอาใหม่นะครับเราเอา หนึ่งพัน ใช่ไหมครับอ่าสีปากกากลายเป็นสีเหลืองซะงั้น อ่า หนึ่งพัน นะครับคูณกับเศษหนึ่งส่วนสี่สิบนะครับก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งพัน อ่า คูณหนึ่งนะครับส่วนด้วยสี่สิบ อ่าหน่วยเป็นอัน นะครับหน่วยเป็นอัน อ่าก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ อ่า ครูลองทำแล้วนะครับนักเรียนลองทำดูครูได้ยี่สิบห้า อัน นะครับ ก็ตัดเอา หนึ่งพัน คูณหนึ่งแล้วหารด้วย สี่สิบ เลยก็ได้นะครับได้ ยี่สิบห้า อัน เรามาดูแบบที่สองนะครับ แบบที่สองก็คือราคาพิเศษ สามอันร้อยใช่ไหมครับ <laughs> แบบที่สอง เงินหนึ่งร้อยบาทได้กี่อันครับ ได้สามอันใช่ไหมครับ เงิน หนึ่งร้อยบาทนะครับ ซื้อพวงกุญแจได้ ซื้อพวง กุญแจได้ สามอัน นะครับ ต่อมาเงินหนึ่งบาท ซื้อพวง กุญ แจได้ก็จะเป็น เศษอะไรครับ เอาสามหารด้วยหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ อ่าก็เป็นเท่ากับเศษสามส่วนหนึ่งร้อยอ่าหน่วยเป็นอันนะครับ ต่อมาเงินที่มีก็คือเงิน หนึ่งพัน บาท นะครับ ซื้อพวง กุญแจได้อ่านักเรียนก็ หนึ่งพัน ใช่ไหมครับ คูณกับเศษสามส่วนหนึ่งร้อย อ่า ก็จะได้นะครับ ก็คือ หนึ่งพัน อ่า คูณสามส่วนด้วยหนึ่งร้อยหน่วยเป็นอันนะครับ อ่าคำตอบที่ได้ก็จะเป็นเท่ากับเท่าไหร่ครับ สามสิบ นะครับ สามสิบ อันใช่ไหมครับอ่า ต่อไปแบบที่สาม เจ็ดอัน สองร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับ เรามาดูกันแบบ ที่สาม ก็คือเงิน สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ซื้อพวง กุญแจ ได้ เจ็ด อัน อ่านะครับ ต่อไป เงินหนึ่งบาท ซื้อพวง อ่านออกไหมเนี่ย <laughs> อ่า กุญแจนะครับ ได้ นักเรียนก็เจ็ดหารด้วย สองร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับ อ่าก็เท่ากับเศษเจ็ดส่วนด้วยสองร้อยห้าสิบ อ่า ปึ๊บหน่วยก็เป็นอัน นะครับ ต่อมามีเงินอยู่เท่าไหร่นะครับ เงิน หนึ่งพัน บาท นะครับ ซื้อพวง กุญแจได้ เราก็เอา หนึ่งพัน นะครับ มาคูณเท่าไหร่ครับ เศษเจ็ดส่วนสองร้อยห้าสิบใช่ไหมครับ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพัน คูณเจ็ดส่วนด้วยสองร้อยห้าสิบหน่วยเป็นอัน นะครับ นักเรียนก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบแปด อัน ใช่ไหมครับ ยี่สิบแปด อัน เราก็มาดู แบบที่หนึ่ง เงิน หนึ่งพัน ได้ ยี่สิบห้า แบบที่สอง เงิน หนึ่งพัน ได้ สามสิบ แบบที่สาม เงิน หนึ่งพัน ได้ ยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นเราควรเลือกซื้อแบบไหนครับ แบบที่สองใช่ไหมครับ อ่า ดังนั้น ชื่อ ดังนั้นนะครับ แพรวาควรเลือกซื้อ พวงกุญแจ อ่า แพรวา ควร เลือก ซื้อพวง กุญแจนะครับ แบบ สาม อัน หนึ่งร้อย บาท จึงจะได้พวงกุญแจมากที่สุดนะครับ จึงจะได้ พวง อ่ะ ขอต่อข้างล่างแล้วกัน กุญแจ มากที่สุดนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับข้อที่สองนะครับ แบบฝึกหัด สี่จุดเจ็ด ก็ เรียบร้อยนะครับ นักเรียนก็ลองดูนะครับว่าจะทำได้ไหมนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ